ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเล่น เกมอะไรวะ นี่ฮะ Slender Man ภาคไอหมาป่านะ วิธีการเล่นแบบหลายๆคนนะครับ ก็อันดับแรกเลย ปิด firewall ตัวสแกนไวรัสของคุณก่อนนะครับ นี่ จากนั้นก็นี่เลยครับ ฮามาชินะ ให้เพื่อนจอยห้องของเราเข้ามานะครับ เนี่ยมีอยู่3คน รวมกับตัวหัวห้องก็เป็น4นะครับ เข้าเกมครับทีนี้ จากนั้นนะครับกดที่ Start ครับ Server เนี่ยครับ ตรงนี้จะเห็นว่าจะมีอยู่4 มี1/4นะครับ ก็ อันนี้คือเป็นส่วนของเรานะครับ พอเพื่อนจอยเข้ามาก็จะมีขึ้นนะ ส่วนเพื่อนทำไง เพื่อนเข้าไปที่ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นช่องให้ใส่ IP สำหรับเพื่อนนะครับ ก็ ก๊อป IP ของเรามานะเอาให้เพื่อนใส่ ก็เข้าไป ตรงนี้ก็จะมีผู้เล่นของแต่ละคนนะครับ ก็นั่นแหละ เข้าไปให้ครบ4คน ส่วนคนที่เป็น host นั้นก็กด Start เลยนะครับ ขอบคุณครับ